เป็นยังไง
แซ่บคือเก่า
เผ็ดปะ
ซื้อมาสองถุงใหญ่เลย หมูมะดอก
สวัสดีค่ะ
อ่าสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเว้อชูสกุลมื้อนี้พบกับช่อง
สาวในพาแซ่บอีกแล้วจ้า
พามากินก้อยขมมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก้อยขมๆพี่น้อง
โอมีต้ม
บ่มีต้มกับแกมมันก็
มะแตงมะเขือแล้วก็ใบบุรพา
ข้าวเหนียว
แล้วก็
คนละสองกระสอบมาพี่น้อง
พริกโดด
บรรยากาศโอ้โหกับเพิ่งตื่นนอนพี่น้อง
สาวในก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สาวในหน่อยเด้อจ้าพี่น้อง
ยังบ่ได้ อาบน้ำเลยพี่น้องตื่นนอนมันก็ใส่เลยก้อยขม
ขอโทษขออภัยคนที่บ่กินเนื้อแล้วก็บ่ทานดิบเด้อจ้าพี่น้อง แต่สำหรับสาวในกินคือเก่าละ นานๆกินทีไม่ได้กินทุกวันหรอก
อืม
เป็นยังไง
แซ่บคือเก่า
เผ็ดปะ อืม
ซื้อมาสองถุงใหญ่เลย หมูมะดอก
บ่มันก็ ให้หมอพรมาแอ ยังไม่ตื่น
ก้อยขมๆพี่น้อง
มะเขือ พอเท้าเพื่อนหรือลูกเคยเพื่อนหลับ
ครับ
อืม มีตับพร้อมเนาะ ชอบเลยอ่ะ พูดถึงเรากินสองคนเราสองถุงอยู่บ่หมด
ได้หลายอยู่พี่น้อง
อืม
สองโลสิบได้หลาย เป็นจาน
ตอนนี้มันเหมือนไม่ใช่อะไรนะ มันจะแห้ง
เข้าคนละสองห่อเข้าหมดพี่น้อง
อืมทุกคน มา เอาไหม พอปั้น เอา
เข้าหมดแล้วพี่น้อง กินกระแตงเนาะ เอาไปน้องยิ้มแล้วไปก็จบเพลงซ้ำนี้เราไปน้องพิมพ์หน้าพอกันไหมอย่าลืมกดไลค์กดดีสบายดี